วะอันมุอาซอิบนุญะบัลหะดีษแล้วท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวท่านมุอาซบินญะบัลได้เล่าว่า กุนตุฉันเคยรอดีฟันนบีนั่งซ้อนท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาลาฮิมารินกับลาตัวหนึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสนิทความไว้วางใจ และการอ่อนโยนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้แต่ท่านเป็นนบีเป็นรอซูลแต่ท่านก็ยังให้ความใกล้ชิดกับบรรดาซอฮาบะห์และหนึ่งซอฮาบะห์ที่มีความใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือท่านมุอาซ ฟะกาลลีมุอาซท่านมุอาซกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวกับฉันว่ายามุอาซ โอ้มุอาซ อาตัดรี ท่านทราบไหม มาอะไรคือฮักกุลลอฮิสิทธิของอัลลอฮ์อะลัลอิบาดที่เป็นวาญิบเหนือปวงบ่าว อะไรคือสิทธิของอัลลอฮ์ที่บ่าวนั้นจะต้องให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือข้อแรก วามาและอะไรคือฮักกุลอิบาดสิทธิของบ่าว อัลลอฮ์ที่พึงจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สับไปสับมานะดูนะ ตอนครูเรียนอยู่ก็งงคำเนี้ย มันคืออะไรนะนั่นคือสิทธินั่นคือสิทธิอะไรอ๋ออันแรกคือเราเนี่ยต้องให้กับอัลลอฮ์ ข้อที่สองคือ อัลลอฮ์จะให้กับเรา มีใคร นั่งเนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่กันนะ นั่นมุอาซรู้ไหมว่าสิทธิของอัลลอฮ์ที่สิทธิของอัลลอฮ์ที่เราต้องให้กับอัลลอฮ์นั่นคืออะไรสิทธิที่มีความยิ่งใหญ่มากเลย และอะไรคือเมื่อเราให้อัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะให้อะไรกับเรา กุลตุท่านมุอาซก็กล่าวตอบว่าอัลลอฮุวะรอซูลุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลทราบดีฉันไม่ทราบหรอกความหมาย ก่อนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า ฮักกุลลอฮ์อะลัลอิบาดสิทธิของอัลลอฮ์เหนือปวงบ่าว อายะมุดูฮูคือการที่บ่าวนั้นสักการะกับพระองค์ ต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์นะต้องขอต้องดุอากับอัลลอฮ์นะ ต้องละหมาดนะ ต้องบวชนะต้องซะกาตนะต้องทำดีกับผู้คนนะ ทำเพื่ออัลลอฮ์ วะลายุชริกูบิชันและอย่าได้ชิริกใดๆกับพระองค์ เมื่อมีความเดือดร้อนหาอัลลอฮ์นะอย่าได้ไปเคารพสักการะสิ่งใดนะไม่ต้องถือสิ่งใดนะ สิทธิสิ่งที่เราต้องมอบให้กับอัลลอฮ์นั่นคือจะต้องละทิ้งลายุชริกูละอิลาฮะไม่ไปเคารพไม่ไปบูชาไม่ไป ให้เกียรติไปเทิดทูนความศักดิ์สิทธิ์ใดๆไม่มีอิสลามไม่มีเพราะอะไรเพราะมันอยู่ที่อัลลอฮ์เพราะอยู่ที่อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น นั่นอย่าได้ไปชิริกใดๆกับพระองค์นั่นคือวาระของชีวิตเราจำข้อนี้ไว้เลยนะ สิทธิของอัลลอฮ์ที่เราต้องให้กับพระองค์ ที่ถือว่าเป็นวาระของชีวิตเรานั่นคือจำหลักการนี้ไว้เลย อายะบุดูฮูสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์วะลายุชริกูบิชันและอย่าได้ชิริกเลยกับอัลลอฮ์ ลองดูที่ข้อนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรเนี่ย มาดี คำว่าอายะบุดูฮูวะลายุชริกูบิชันเนี่ยให้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นและอย่าได้ชิริกใดๆกับพระองค์ มันคือความหมายของอะไร
لا إله إلا الله.
ใช่ปะ หรือว่าจับทางครูได้ถ้าครูถามมามันไม่มีอะไรก็ต้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วไม่ใช่นะ คือสิ่งนั้นดูให้ดีเห็นไหม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือลายุชริกูบิชันอย่าได้ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์นะอย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้พึ่งพิงอย่าได้ตอบโจทย์สิ่งใดอย่าได้ปักหมุดชีวิตเราเพื่อกับสิ่งใดนะ แต่ว่าอะไรอายะบุดูให้ปักหมุดที่อัลลอฮ์ให้ไปอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ให้ทำดีกับอัลลอฮ์ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ เห็นไหมอ๋อมันจุดนี้เองนั่นคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือ ง่ายๆสรุปก็คือสิทธิที่เราต้องให้กับอัลลอฮ์คือเตาฮีด ให้กระชับเลยเนี่ย คำว่ายะบูดูฮูวะลายุชริกูบิชันนี่คือเตาฮีด อ้าวแล้ว มันฮีด แล้วเตาฮีดนั่นคืออะไรแปลครั้งหนึ่งเมื่อเราต้องมอบเตาฮีดให้กับอัลลอฮ์คำว่าเตาฮีดนั่นคืออะไรล่ะ ฮะ เอาให้กระชับสั้นๆแหละเตาฮีดแปลว่าให้เอกภาพกับอัลลอฮ์มันก็งงเอกภาพอะไร
การมอบหมายต่อเราอยู่
พวกครูให้คะแนนครูก็ให้คะแนนเต็มให้10ให้7สองคนข้างหลัง ครูถามว่าเตาฮีดคืออะไร ตรงนี้คือเตาฮีดคืออะไร ฮะ ทำให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งยังไงอ่ะ ทุกเรื่อง เอาเนี่ยถ้าเป็นครูให้คะแนนเนี่ยครูให้คะแนนเต็มให้9เลยนะ
โอ้โห กูรู้ว่าเรา
เอาก็เหลืออีกคนยังไม่ได้ตอบอ่ะ เอานานๆมาทีตอบให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยดิ <coughs> เตาฮีดคืออะไร มันต้องมาแนวกันนี่แหละที่เพื่อนนั่งอยู่เนี่ย เพราะ100คะแนนเต็ม10ครูให้9เลย การให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในทุกด้าน
อืม
มันยังไม่กระชับมันขาด แล้วอีกหนึ่งมันหายไปไหน จะไหมนะเตาฮีดจะแปลเตาฮีดให้มันสั้นกระชับนะ แปลเตาฮีดแบบนี้เลย อิฟราดุลลอฮ์เนี่ย ให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งอ่ะใช่แล้วที่กูให้นะให้พอให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งมันได้9คะแนนไปแล้ว เป็นหนึ่งอัลลอฮ์เนี่ยมาดีได้ <coughs> 7เพราะว่าเป็นหนึ่งอัลลอฮ์เป็นหนึ่งในอัลลอฮ์ในการมอบกับอัลลอฮ์ก็ใช่แต่ว่ามันใช่มันไม่ใช่ทั้งหมดมันต้องอื่นด้วย อิฟราดุลลอฮ์ บิลอิบาดะห์อันนี้
Ibadah. Oh.
อิบาดะห์มันไม่ใช่ทุกเรื่องใช่ไหม อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในอิบาดะห์หมายความว่าให้อิบาดถวายอิบาดะห์แด่อัลลอฮ์อ๋อมันก็คืออายะบุดูฮูนะเห็นไหม ให้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในการอิบาดะห์นั่นคือเตาฮีดแปลแบบกระชับให้มันตรงเลยไม่ต้องวนเวอร์ไม่ต้องซับซ้อนอะไรให้ชัดๆตรงๆเลยให้มันสว่างไปเลยอิฟรอดุลลอฮ์บิลอิบาดะห์นั่นง่าย อิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์เป็นหนึ่งในการอิบาดะห์หมายความว่าถวายอิบาดะห์แด่อัลลอฮ์ในชีวิตเราแค่นั้นเนี่ยอะไรก็ตามถ้าเป็นอิบาดะห์ถ้าเป็นอิบาดะห์มอบให้กับอัลลอฮ์ และยิ่งไปกว่านั้นเรื่องราวต่างๆที่เป็นอาดะห์ เป็นวิถีชีวิตของเราการกินการนอนมันก็ทำให้เป็นอิบาดะห์ได้นะถ้าหากว่าเรามีเป้าหมายอันนี้ นอนเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เป็นอิบาดะห์นะ การนอนการกินเนี่ยแต่ว่าเราจะให้การกินการนอนเราเป็นอิบาดะห์ได้เลยถ้าเราไปผูกกับอัลลอฮ์เห็นไหม นั่นคือเนี่ยหลักข้อนี้ <coughs> จำไว้เลยอ๋อ ฮักกุลลอฮ์อะลัลอิบาดสิทธิของอัลลอฮ์ที่บ่าวต้องให้อัลลอฮ์คือมอบเตาฮีดมอบลาอิลาฮะให้เข้าใจง่ายๆแต่หะดีษนี้แปลให้เราได้เข้าใจไปอีก อายะบุดูฮุวะลายุชริกูบิชัยอันให้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์และอย่าได้ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์นั่นคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นแหละนั่นคือเตาฮีดนั่นแหละ แต่บางทีมันไม่กระชับเอาถ้าแบบนี้มันกระชับเลย นั่นคือ สิ่งที่เรา ต้องมอบให้กับอัลลอฮ์ ถ้าเรามอบสิ่งนี้ให้กับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะให้อะไรกับเราเราจะได้แล้ว มาดีจะได้ผู้จะได้แล้วทุกคนก็จะได้ ไอ อัลลายุอัซซิบะ ฟาแอนกลับมายุอัซซิบะคืออัลลอฮ์นะ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษ มัฟฟูลบิคืออะไรมันลายุชริกบิชัยอันคนที่ไม่ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ลงโทษนะ คำว่าไม่ลงโทษคือมันก็คือได้สวรรค์ง่ายๆ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษ คนที่ไม่ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์นะคือผิดยังไงอัลลอฮ์พร้อมที่จะให้อภัยนะจริงๆแบบนั้นเลย ชีวิตที่อยู่นั้นอะไร มันจะผิดมันจะถูกอะไรยังไงเป็นประเด็นรองนะแต่ว่าเรื่องสำคัญคืออย่าได้ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์คำว่าใดๆไม่ว่าจะเป็นชิริกเล็กชิริกใหญ่ ไม่เอาเรากลัว เป็นโรคกลัวชิริกขึ้นสมองนั่นแหละใช่เลย สิ่งที่มีความสำคัญในชีวิตเราเนี่ย ถือว่า มันเป็น ศูนย์กลางของชีวิตเรามันเป็นวิถีของชีวิตเราเนี่ย มันเป็นวาระของชีวิตเราเลย อ๋อข้อมันอยู่ตรงนี้เองนะ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษคืออัลลอฮ์จะให้เราได้เข้าสวรรค์นั่นแหละจะให้ความดีกับเรา ในทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เป็นต้นตอเป็นพื้นฐานเป็นแหล่ง ของความดีนั่นคือเรื่องของเตาฮีดเรื่องของอัลลอฮ์สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะกุลตูท่านมุอาซก็กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอท่านรอซูลุลลอฮ์เอ๋ยอาฟะลาอุบัชชิรุนนัสฉันจะบอกข่าวดีนี้กับบรรดาผู้คนไหม เพียงแค่เรายึดหลักชีวิตเราให้ได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์อย่าได้ชิริก อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษเราในนรก ก่อนนบีกล่าวว่าลาตุบัชชิรฮุนนะลาตุบัชชิรฮุมอย่าได้บอกข่าวดีนี้กับคนทั่วไปเลย เพราะอะไรนะฟายัตตะกิโลเพราะเขานั้นจะ อะไร เพราะเขานั้นจะเพิกเฉย เขาจะละเลยในการแข่งขันการทำความดี อ๋อจริงๆหลักง่ายๆมันอยู่ตรงนี้เอง นั้นคนจับหลักนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะยึดอันนี้มันทำให้ความกระหายในการทำความดีเนี่ยมันน้อยลง เขาจะดูว่าโอ้เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กมากเลยชีวิตนั้นขออย่างเดียวว่าเนี่ยให้ได้อย่าได้ชิริกใดๆกับอัลลอฮ์ แล้วก็พยายามอิบาดะห์อื่นอิบาดะห์ก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องอื่นนั้นไม่ได้สำคัญอะไรเลย คนมันก็จะไปยึดแบบนี้แล้วเสร็จแล้วมันทำให้เขานั้นยึดหลักนี้แล้วยัตตะกิโลเนี่ยคือไป ละเลยไปเพิกเฉย ในการแข่งขันกันทำความดี ดูอธิบายคำศัพท์นะ ถูกข้ามไปข้อนี้เลย หน้าต่อมาเลยนะ ฮักกุลอิบาดอัลลอฮ์สิทธิของอัลลอฮ์เหนือสิทธิของ บ่าว สิทธิของปวงบ่าวที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเขาไอ้หมายถึงมาสิ่งเอายะบุลลอฮ์อะลานัฟซิสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงถือว่าเป็นความ เป็นหน้าที่ของพระองค์ อัลลอฮ์ถือนะ อัลลอฮ์ถือว่าเป็นหน้าที่ของพระองค์เลย อาลานัฟซิฮินะกับพระองค์เลย อินอามัน เพื่อเป็นการให้ความ ให้เนียมะเพื่อเป็นการให้เนียมะความโปรดปราน ว่าแต่ฟัดดุลันและเพื่อแสดงออกถึงความล้นเหลือความเมตตาอัลลอฮ์อันล้นเหลือหาไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะให้ วะไลซะ มันไม่ได้หมายถึงอิสติฮกอกุ มันเป็นสิทธิมุกอบะละเตนในการแลกเปลี่ยนมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนนะ เพราะจริงๆแล้วนั้นเราไม่สามารถที่ไปแลกได้หรอก ไปข้อต่อรองของอัลลอฮ์ได้หรอกแต่ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจึงให้กับเราเนี่ย คือให้ไม่ต้องลงโทษเราเนี่ย กะฮักกิลมัคลูกีนอะลัลมัคลูกีนเหมือนสิทธิมนุษย์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์โอเคอันนี้เป็นข้อตกลงกันคุณซื้อมาขายไปอันนี้สิทธิ แลกเปลี่ยนกันโอเคอันนี้ใช่ของมนุษย์กับมนุษย์แต่อัลลอฮ์ไม่ได้เหมือนมนุษย์แบบนั้นนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของโหมดเรื่องราวของการแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่นะแต่มันเป็นอยู่ในเรื่องของการที่ความเมตตาของอัลลอฮ์ต่างหากแหละที่จะให้สวรรค์เราแล้วก็ไม่ลงโทษเรากับการที่เรารักษาสิ่งที่มีค่ามากที่สุด อุบัชรุนนาซะ ไออุคบิรฮุมฉันจะบอกกับบรรดาผู้คนบิมา อยู่ซิรรุฮุมในสิ่งที่ทำให้เขาได้ดีใจมินฮาซัลเกาลีจากคำพูดอันนี้ไหม ยัตตะกิลูไอยะตะบิดูมันทำให้เขานั้นยึดอยู่กับหลักการข้อนี้และไม่ทำให้เขาไม่อยากจะทำความดีเพิ่มเติม มันไม่ใช่ อัชรุอิจมาลูอิจมาลียูนะอธิบายหะดีษนี้ในภาพรวม ยุคบรุนามุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านมุอาซบินญะบัลเนี่ยได้ เล่าให้พวกเราฟังว่าอันนะฮูซาตะยอมินในวันหนึ่ง กานะรอกิบัน ท่านได้ โดยสาร คัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยนั่งซ้อนท้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาฮิมารินกับลาตัวหนึ่ง ฟะอารอดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ มีความต้องการ ไอยุคัสซิซะฮูที่จะระบุเรื่องเฉพาะ บอกเรื่องเฉพาะ ฮูกับท่านมุอาซมีเรื่องสำคัญมากเลยเรื่องเฉพาะมากเลย บิอะฮัมมิมาซาอิลอิลมี ในเรื่องที่ประเด็นของความประเด็นที่มีความสำคัญ มาซาอิลแปลว่าประเด็นเลยนะ ประเด็นทางความรู้ที่มีความสำคัญ ว่าอาญัลลุฮาและประเด็นที่มีความสูงส่งที่สุด ที่ดีที่สุด สำคัญที่สุดคือข้อนี้ในหะดีษเนี้ย เพราะอะไรอ๋อก็เพราะมันหะดีษนี้บอกกับเราชีวิตเราให้ตอบโจทย์เตาฮีดใช่ไหม เราก็เรียนรู้กันมาแล้วว่าสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของเรามากที่สุด ผลกระทบกับชีวิตเรามากที่สุดคือ การเข้าถึงเตาฮีด วะกอดิสตะมะลาอัลรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ใช้สำนวน ท่านรอซูลุลลอฮ์ใช้อัลอุสลูบะ อัลอิสติจวาบีสำนวนในเชิงคำถาม คำถามคำตอบรู้ไหม ทราบไหมนะคือใช้สำนวนนี้ ทำไมใช้สำนวนนี้แหละ ฟีตะลีมมุอาซะวะตัชวีกิฮิในการสอนท่านมุอาซวะตัชวีกิฮิและในการกระตุ้น ท่านมุอาซ รู้ไหมสิทธิของอัลลอฮ์เหนือปวงบ่าวนั้นคืออะไรและรู้ไหม สิทธิของปวงบ่าวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับพวกมนุษย์เนี่ยคืออะไร ใช้สำนวนในการนี้รู้ไหม ว่าอันนะมุอาซัน ลัมยะคุซุลัมยะคุดฎอนะท่านมุอาซนั้นไม่ล้ำเส้น ไม่ล้ำหน้าฟีมาลายะลัมในสิ่งที่ท่านไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ อันนี้สำคัญนะบางทีเราไม่รู้แล้วบอกว่ารู้โดยเฉพาะ คนที่พอจะมีความรู้เนี่ยบางทีไม่รู้ยังไงก็ว่าไปก่อนแหละ ยังไงมันจะผิดจะถูกไปก่อนกลัวจะเสียหน้าไม่ใช่นะไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ ว่าอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะลิมุอาซท่านรอซูลุลลอฮ์จึงอธิบายท่านมุอาซฮากีกอไตนี่ฮามาไตนี่ แก่นของเรื่องราวทั้งสองเรื่องแก่นของเรื่องทั้งสองเรื่อง ไม่ใช่กระพีนะไม่ใช่เนื้อนะคือแก่นเลยนะ ผู้มาทั้งสองนี่คือหนึ่ง มายาญิบุลิลละ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์อาลัลมุกัลลาฟีนเป็นก้อนกีที่เป็นเหนือ วาญิบเหนือ มัคโลกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นยิน จำเป็นที่จะต้องให้เตาฮีดกับอัลลอฮ์มอบเตาฮีดให้กับอัลลอฮ์ สองวะมาเอาญะบะฮูและสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงถือว่า เป็นวาญิบเหนือพระองค์ ลิอิบาดีที่จะให้กับองค์บ่าวของพระองค์ อาลานัฟซิฮีเนี่ยวาญิบเหนือองค์ซัตองค์ของอัลลอฮ์ อินอามัน เพราะเพื่อเป็นคำให้ความโปรดปราน ว่าแต่ฟัดดุลันและเพื่อให้ความล้นเหลือ ให้ความดีงาม มันไม่ใช่เป็นข้อเสนอในการข้อแลกเปลี่ยนไม่ใช่นะ นั้น เมื่อเราได้ให้มอบเตาฮีดให้กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ ก็จะให้ ทางรอดปลอดภัยให้กับเรา ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ให้กับเรา เพื่อแสดงออก เป็นอินอามันเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ให้กับเรานะมันไม่ใช่เป็นการข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยนนะ ตอนนี้ข้อนี้มันข้อใหญ่มากเลยนะโอ้ทำน้อยแต่ว่ามันมีประโยชน์กับเรามากเลยคุณค่ามากเลยนะ วะลัมมากานะมุอาซุน และเมื่อว่าท่านมุอาซนั้นยะฮริซุมีความกระหายมีความต้องการ อาลามา ยัส ยาซุรรูนะ ในการที่ท่านสร้างความยินดีพอใจ มุสลิมีนให้กับบรรดามุสลิมีนนั้นซอฮาบะห์เขามีอยู่อะไรก็ตามที่เป็นข่าวดีอยากให้มุสลิมดีใจ ก็อยากที่จะนำข่าวดีนี้มาบอกกับบรรดามุสลิมีน อิสตะซะนะมินันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงขออนุญาตท่านรอซูลุลลอฮ์ฟีนัชรีฮาลิมัสอะลาในการเผยแผ่ ประเด็นนี้ ประเด็นที่ว่านั้นคืออะไร สิทธิ เราหน้าที่เราต้องให้กับอัลลอฮ์คือให้มอบเตาฮีดถวายแด่อัลลอฮ์นะ และส่วนพระองค์อัลลอฮ์นั้นก็จะมอบ ทางรอดปลอดภัยให้กับเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ฟานะฮะฮุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นกลับห้ามนะทำไมจึงห้ามล่ะมาขอฟาตันเพราะว่ากลัวอายะตะมิดู กลัวผู้คนจะยึดเอาหลักการนี้และไม่ได้ทำอะไรเลย อาลาฮะลันวัดยึดอยู่กับสัญญาอันนี้ฟายะตรุกูและมันเป็นเหตุให้เขานั้นละทิ้งอัตตนาฟุซาฟิลอามาลิซอลิฮะการแข่งขันกันในการอามัลอิบาดะฮ์ที่ซอลิฮ์ อ๋อถ้ามันยึดว่าอ๋ออย่างนั้น มันไม่ต้องทำไม่ต้องละหมาดไม่ต้องบวชหรอก ที่อย่าได้ชิริกกับอัลลอฮ์มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นเข้าใจที่มันผิด ให้เราได้ทำความดีแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้ชิริกใดกับอัลลอฮ์ อัลลอที่ตะคุตุไซยาติมอามานอิบาดะตุศอละห์ที่สามารถที่มาลบล้างความผิดของพวกเขาได้นะละหมาด นะจะลบล้างความผิดได้บาปเล็กๆน้อยๆบาปได้ถือบวช ก็เป็นการลบล้างความผิดบวชอาชูเราะห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ลบล้างความผิด1ปีที่ผ่านมาแต่บาปเล็กนะ นั้นการทำความดีหนึ่งลบล้างความชั่วสองวะตัรฟะอุ ดารยาติฮิม อามานที่มายกดารยะสถานะฐานันดรของเขาสถานะของเขานะอัลลอฮ์ให้เกียรติเขา ลากินแต่ถ้าว่า มุอาซะ ลากินแต่ถ้าว่ามุอาซท่านมุอาซนั้นอัคบารอ ได้นำหะดีษนี้มาบอกนะ ทำไม ท่านมุอาซขัดคำสั่งนบีหรือไม่ใช่นะตะฮารอยันเพราะว่ากลัวบาป ตะฮารอยันเพราะกลัวบาปกลัวความผิด ในข้อหามินกิจมานิลอิลมีในการปกปิดความรู้ มาอันนั้นกายอากิลมาอันนัลอากิละ โดยที่คนที่มีปัญญาเนี่ยยับทำก็จะเข้าใจดีว่า ตะฮซีรันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุมมะตุฮูการที่ท่านนบีเตือนอุมมะของท่าน เตือนว่าอย่าได้ไปบอกนะ กับผู้คนเพราะว่ากลัวมีนิติการกลัวว่าคนจะยึด มินเกาลีฮีกับคำพูดอันนี้ฟายัตตะกิลูและทำให้เขานั้น เพิกเฉยละเลยในการแข่งขันกันทำความดี ความหมายก็บอกกันจะบอกว่าจริงอยู่นะนบีห้ามในช่วงแรกเนี่ยแต่ถ้ามุอาซน่ะมาบอกนะแต่คำมาบอกในความจริงไม่ได้ผิดหรอก เพราะว่าหลักการของเรานั้น ในการที่เราดูบริบทแล้วนั้นมันไม่ได้ ล่อแหลมไปในสิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นการอนุโลมให้ อัลฟาวาอิดสาระที่เราได้รับจากอายะห์จากหะดีษนี้นะ เอาวันข้อแรกเลยอย่าว่าอนุญาตอิรดาฟีให้นั่งซ้อนท้ายอะลัดดาบะบนพาหนะหรือบนสัตว์ อิซาลัมยะชุกุอะลัยฮาในกรณีที่มันไม่ได้เป็นภาระลำบากให้กับอะลัยฮากับพาหนะอันนั้นนะ นั้น นั่งได้ซ้อนท้ายได้ ซาเนียนข้อที่สองจาวาดุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความนอบน้อมถ่อมตนของท่านนบีนะนบีนั้นไม่ได้ถือตนถือสะนะนบีให้เกียรติให้ท่านมุอาซนั่งซ้อนท้ายไปด้วยกัน ซาลิซันข้อที่3อันนะอิรกอล ฮิมาร์ เหงื่อของลาเนี่ยตอฮิรอนสะอาดไม่เป็นนายิสนะ นั้นมุมมองของบรรดาอุลามะเราดูเหมือนไม่มีอะไรนะนั่งซ้อนท้ายก็ซ้อนท้ายไป แต่โอ้บรรดาอุลามะเขามองลึกเลยอ๋อนั่นก็แสดงนั่งซ้อนท้ายได้ก็แสดงว่าเหงื่อของลาเนี่ยไม่ได้เป็นนายิสนะ ถ้าเป็นนายิสนบีจะซ้อนท้ายทำได้ยังไงล่ะนั่นคือประเด็นเลย รอบันข้อที่4ฟัดลุ มุอาซบินญะบัลความประเสริฐของท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นเป็นมุอาซเป็น คนสนิทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษเยอะ และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ บอกหะดีษผ่านท่านมุอาซที่มีความสำคัญและหนึ่งในนั้นคือหะดีษนี้เลย ข้อเมซันข้อที่5อัลอุสลูบุอิสติฮวาจีอิสติจวาบีสำนวน ในการตั้งคำถาม ฟิตตะลีมในการสอนเนี่ยมินอาซาลีบิอิสลามถือว่าเป็นสำนวนในอิสลามนะ แล้วก็เอามาใช้นะครูก็ใช้บางทีก็ถามลูกศิษย์ถามก่อน แล้วก็ให้ตอบมาเพื่อที่จะได้ให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะไม่รู้เป็นยังไงนะหะดีษเนี้ยครูถามว่าครูสอนมาตั้งแต่ครูเริ่มสอนตอนเตาฮีด ปี4เนี่ยทุกปีเลยครูหะดีษเนี่ยครูไม่พลาดนะ แล้วครูว่าเพราะหะดีษนี้มันคืออะไร จะพลาดได้ยังไงก็ดูเป็นหะดีษที่มันมีหลักที่มีความสำคัญ หะดีษที่มุอาซท่านเห็นโอ้โหมันเป็นความยิ่งใหญ่มากเลยมันเป็นข่าวดีมากเลยเนี่ย ที่อยากจะบอกอยากให้ผู้คนได้รับรู้กันนะ แต่นบีก็ยังเตือนว่า คือข่าวดีก็จริงนะแต่ว่าอย่าลืมนะประเด็นนบีเนี่ย ที่ห้ามไว้ก็คือเพื่อกำลังจะสื่อกับเราว่าอย่าลืมว่ามันไม่ได้หมายความไปยึดกับหะดีษนี้แล้วไม่ทำความดีอะไรมันไม่ใช่นะ มันชีวิตมันไม่ได้หมายความว่าอะไร เพียงแค่ไม่ชิริกกับอัลลอฮ์มันก็พอมันไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าหลักการคือเราให้ทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอย่าได้ชิริกเลยกับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาจะให้ดารอยะห์ ให้ความดีกับเราความเพิ่มพูนกับเราเลย นะเพราะว่าอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่หะดีษนี้มีความสำคัญเพราะหะดีษนี้ตอบโจทย์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เตาฮีดเห็นไหม เพราะคำเนี่ยสิทธิของอัลลอฮ์เหนือปวงบ่าวอันนี้แหละคือประเด็นที่มีความสำคัญ คือเราต้องถวายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มอบลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับอัลลอฮ์ แล้วคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นให้จดไว้เลยนะข้อนี้นะ อิฟรอดุลลอฮ์บิลอิบาดะห์ มอบถวายความเป็นหนึ่งให้กับอัลลอฮ์ในการอิบาดะห์คืออิบาดะห์ใดๆก็ตามให้กับอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น ใครทำได้ ทางรอดปลอดภัยทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ จะเกิดขึ้นกับเขานะวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน